สวัสดีครับ ผมเนมวิวัฒน์รหัสลายมือ ลายมือเปรียบเหมือนแผนที่ชีวิต หลายๆคนนะครับ ในชีวิตที่ผ่านมาในการมีแฟนในการมีคู่ทำไมมีแต่พ่อหม้ายมีแต่แม่หม้ายเข้ามาจีบ หรือได้แฟนที่มีตำหนิต่างๆ มือครับเขาลิขิตมาหมดแล้วนะครับว่าคุณจะได้คู่แบบไหน การดูคู่เนี่ยไม่ยากนะครับว่าคุณจะได้คู่มีตำหนิหรือเปล่า คุณดูจากในมือคุณนะครับ เส้นบนด้านบนสุดเนี่ยนะครับ แล้วมันจะมีกิ่งเขาเรียกว่ากิ่งของเส้นใจ ตามในรูปได้เลยนะครับ กิ่งของเส้นใจที่โค้งลงมาในเนินอังคารต่ำเขาเรียกว่า ดวงของคุณมีโอกาสจะได้คู่ที่มีตำหนิเป็นพ่อหม้ายเป็นแม่หม้ายแต่ในทางกลับกันแล้ว คู่นะเขาเรียกว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งสวยงาม คุณไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ถ้าเรารักกันด้วยใจยังไงก็ดีครับ ขออย่างเดียวอย่าไปแย่งใครเขามานะครับผม โอเคนะครับ
แอปพลิเคชัน Hololive ดูดวงออนไลน์ ดูได้ทุกที่ทุกเวลา